รู้สึกดีใจครับผมที่สามารถคว้าเหรียญทองเหรียญที่สองให้กับตัวเองและก็ประเทศไทยได้ครับผม ก่อนแข่งมีการกดดันนิดหน่อยครับ ก็ มันเป็นรายการที่ผมก็ไม่ถือกับว่าคาดหวังมาก เพราะว่า เราไม่ค่อยจะชนะเขาเลยในจากรายการนี้ และอีกอย่างเขาก็เป็นแชมป์เก่าครับผม แต่คิดว่าตัวเองซ้อมมาดี มีการเก็บตัวอย่างยาวนานหลายปี ก็ทำให้ไม่ค่อยมีแรงกดดันเหมือนกับรายการ สี่ร้อย ครับผม ขอบคุณชาวไทยครับผมที่ติดตามและเชียร์พวกเรา แล้วก็ขอให้เชียร์พวกเราแบบนี้จนจบการแข่งขันครับผม
ดีใจมากครับ <laughs> ตื่นเต้นมากครับ นึกว่าจะไม่ทันแล้วแหละ <laughs> ออกช้าสุดเลย ขอขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับ ที่เชียร์ครับ ขอบคุณครูสุพจน์ครับ ขอบคุณพี่ๆครับ